สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมกับผม xNightBear คนดีคนเดิมเนาะวันนี้ก็มาแจกสคริปต์ map Grow a Garden นะครับผมในอีเวนต์ใหม่เนาะเป็น Summer Event เนาะนะครับผมก็สคริปต์นี้นะครับผมไม่มีคีย์แล้วก็ใช้ได้ทั้งมือถือและคอมเลยนะครับผม ก็เวลาเรารันมานะครับก็เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเนาะให้สคริปต์มันขึ้นก่อนนะครับ โอเคนะครับในส่วนของสคริปต์นะครับผมเดี๋ยวผมจะ ให้ดูเนาะก็คือจะมี walk speed นะครับผมสามารถปรับเพิ่มความเร็วการเดินได้นะครับ ปรับเพิ่มความ กระโดดได้เนาะสามารถบินได้นะครับผม เราสามารถ join job ID ได้เนาะก็คือสามารถ copy job ID นะครับ แล้วก็วางแล้วก็กด join server ได้เลยนะครับผมสำหรับให้เพื่อนจอยมาอะไรแบบนี้เนาะโดยที่เราไม่ต้อง add เลยนะครับ server hop ก็คือย้ายเซิร์ฟนะครับผมแล้วก็หาเซิร์ฟเก่าก็สามารถกดเพื่อหาเซิร์ฟเก่าได้นะครับผมอ่ะ แล้วก็สามารถ ดูสต็อกได้นะครับผมว่าตอนนี้มีอะไรขายบ้างนะครับ ส่วนของหน้านี้เนาะโอเค หน้าฟาร์มนะครับผมเราจะมี auto plant เนาะก็คือมันจะ plant ให้เรา auto เลยเนาะสำหรับ seed ที่เราถืออยู่นะครับผมอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันใหม่เนาะสำหรับ Auto Submit Summer เนาะมันก็จะ Submit นะครับผม ในส่วนของไอ้ Summer ที่เราต้อง เอาไปส่งของได้นะครับผมแล้วก็สามารถปรับเวลาการส่งได้นะครับผม โอเคนะครับแล้วก็มี Auto Claim Honey ต่างๆนะครับ แล้วก็สามารถเลือกได้ต่างๆ Auto Craft Gear Auto Craft Seed ได้หมดเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับอ่ะใน shop ก็จะมี Auto Sell นะครับ แล้วก็ให้ sell เมื่อ backpack เต็มนะครับผมก็คือกระเป๋าเต็มให้ sell แล้วก็สามารถกด sell ได้นะครับ กด sell ที่ถือนะครับ ประมาณนี้สามารถ auto buy ได้นะครับ สามารถเลือกแล้วก็กด auto buy ไว้เนาะก็ประมาณนี้นะครับ มี auto hatch ไข่เนาะแล้วก็สามารถ sell เพชรได้ sell สัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วก็ สามารถให้อาหาร auto ได้ต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ให้เรา reclaim นะครับ ต่างๆนะครับผม เราสามารถ steal นะครับผมขโมย พืชผลต่างๆได้นะครับ ด้วย อาจจะเป็นพวกไม่มีนะครับ ฟังก์ชัน น่าจะเป็นของสัตว์เลี้ยงหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็สามารถดูไข่ได้นะครับผมว่าไข่มันจะ เป็น ไข่อะไรเนาะสามารถดูได้นะครับ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับสคริปต์นี้ก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ใครเอาสคริปต์ไม่เป็นก็จะมีคลิปสอนไว้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมไปแล้วบ๊ายบายทุกคน